สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนสร้างความยืดหยุ่นให้กับข้อต่อสะโพกกันนะคะ ในท่ายืนนะคะ ในท่ายืนเราจะให้พลิกสะโพกกลับไปทางด้านขวาและซ้ายค่ะ ดังนี้นะคะ เราจะยืนกางขาเท่าความกว้าง เกือบเท่าความกว้างของเสื่อเราในแนวยาวนะคะ เป็นแนวยาวๆตามแนวเสื่อนะคะ กว้างและยาวกว้างออกไป เพราะเราจะใช้เนื้อที่ตรงนี้ในการหมุนตัวค่ะ แล้วเวลาหมุนเนี่ยเราจะหมุนทางด้านขวาและด้านซ้ายนะคะ ทั้งทั้งสองด้านค่ะ ในการฝึกโยคะนะคะ จะต้องเกิดการทำให้สมดุลกันทั้งขวาและซ้าย ซ้ายและขวานะคะ จะด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยอย่าทำเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายเราจะสมมาตรด้วยสองส่วนนะคะ ของร่างกายมีสองซีก นำจะหมุนในด้านแรกนะคะ ทางด้านที่หนึ่งจะเป็นด้านนี้นะคะ จะเป็นทางด้านซ้ายเนาะ เวลานำหมุนนะคะ ขาจะอยู่นิ่งๆ แต่จะหมุนตัวกลับไปนั่งดูช้าๆนะคะ เดี๋ยวนำจะหมุนทางด้านหลังกลับมาให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่คือการหมุนนะคะ ขาทางด้านหน้าเนี่ยจะใช้ในการพลิกในรูปแบบแบบนี้ค่ะ แล้วก็นั่งนะคะ เหมือนกันเวลาที่จะหมุนกลับนะคะ ขาฝั่งไหนอยู่ตรงไหนเนี่ยก็จะใช้เป็นหลักแล้วหมุนกลับมาดังนี้ค่ะ คราวนี้จะเป็นทางฝั่งทางด้านขวานะคะ ก็ใช้เจ้าขาเนี้ยฟิกเป็นหลักไว้นะคะ ดูช้าๆ สามารถ replay กลับไปกลับมาได้นะคะ เพราะท่านี้จะเป็นท่าที่นำให้สมาชิกที่สตูเนี่ยฝึกกันบ่อยมากเลยนะคะ เพื่อให้ยืดหยุ่นที่ข้อต่อสะโพกค่ะ เวลาฝึกบ่อยๆแล้ว ร่างกายมันจะชินเองค่ะ เขาจะดูแล้วไม่ยากเลยนะคะ จริงๆหลายๆคนจะทำในส่วนนี้ได้แล้ว เราจะพลิกฝั่งนี้นะคะ เหมือนกันใช้ฝั่งนี้เป็นหลัก แล้วนำก็จะหมุนกลับมาในรูปแบบนี้ค่ะ แล้วนั่งเห็นไหมคะ เวลาจะนั่ง เวลาจะยืนกลับคืน ก็ใช้หมุนแล้วยืนกลับมา ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ นำจะหันให้ดูทางด้านหลังนะคะ ทางด้านหลัง ประมาณนี้นะคะ นำก็จะยืนใช้ด้านหลัง คราวนี้นำจะหมุนกลับมา ทางด้านซ้ายก่อนนะคะ ทางด้านนี้เนาะ ปึ๊บ หมุนกลับมา เห็นการวางขานะคะ แล้วก็นั่ง หมุนกลับ ขาไหนอยู่ฟิกด้านไหนด้านบนใช้ขาฝั่งนั้นเป็นหลักไว้นะคะ วิธีการ เพราะเราจะหมุนกลับมาที่เดิมในรูปแบบนี้ และคราวนี้จะหมุนทางด้านฝั่งนี้บ้างนะคะ ปึ๊บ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  นั่ง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เพียงแต่ว่าเขาจะหมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปกลับไปกลับมาเท่านั้นเองค่ะ ส่วนนี้นะคะ เวลาที่เราฝึกแล้ว ข้อต่อสะโพกของเราจะทำงานได้เป็นอย่างดีค่ะ เขาจะหมุนโฟลว์ไปโฟลว์มาให้ดูเองนะคะ ใครที่ข้อต่อสะโพกติดขัดมากๆ ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการแบบดูซิว่าฉันหมุนแบบนี้ตรงนี้ตึงไหมฉันหมุนแบบนี้ตรงนี้ตึง เจ็บติดขัดอะไรหรือไม่นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปกับร่างกายค่ะ เพราะเราสามารถฝึกแบบนี้ได้ในทุกๆวันและได้บ่อยๆ ขอเพียงแค่ไม่บาดเจ็บร่างกายไม่เจ็บปรี๊ดไม่อะไรมาก แค่มีปวดตึงอะไรนิดหน่อยเวลาเราหมุนตัวเราพลิกตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองทำดูค่ะ ใช้ข้อต่อสะโพกนะคะ ฝึกเขา